มาครับผม ต่อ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  เราเห็นสีสวยๆไม่ได้นะ นี่นะครับ อันนี้เป็น เป็นของค่าย อันนี้โชคทวีการเกษตรนะครับ โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
อันนี้อ่าสองขาจานตัดใบครับผม
สวัสดีครับ สองขา
ครับผมเป็นจานตัดใบสำหรับ
จานตัดใบ
อ้อย
อ๋อ ใส่ปุ๋ยด้วย
ครับผมใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยด้วย
ทำรุ่นทำรุ่นอ้อยตออย่างนี้เหรอครับ
อ่า จะตัดใบอ่า คนสางแล้วก็อ่าเป็นรถตัดตรงเนี้ย คือเราจะใช้ผานคู่นี้
อ๋อ
ขาไปพี่
อ๋อ นี่คือตัวนี้เป็นตัวตัดตัวนำเหรอ
ผมครับแล้วก็
ตัดใบแล้วก็
ใบอ้อยก็จะจะไม่ไม่หอบที่ขา
อ๋อ มันจะไม่ มันจะไม่เกี่ยว
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยเลย
ครับผม
โอ้โห อันนี้พาพาชมหน่อยครับ มีอะไรบ้าง เห็นสีสวยๆอย่างนี้
เป็น เอ็ม พี ไอ ใหญ่ครับผม
อันนี้นะ
ครับผมนี่เป็น เอ็ม พี ไอ ใหญ่ครับ
เอ็ม พี ไอ อันนี้ก็เป็น เอ็ม พี ไอ อีกค่ายนะครับ ของโชคทวีการเกษตร
ก็จะระบบก็จะเหมือนกันพี่แล้วก็จะมีล้อบด ปิดปุ๋ยไม่ให้ชื้น
อ๋อ ล้อบดเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็เอ้าทำไมผมเห็นมีเพา พี ที โอ ด้วย
ครับผมอันนี้เราจะใส่อ่า
ตัวปั่นปุ๋ยเหรอ
ครับผมจะจะแม่นกว่า
อ๋อ เราสามารถปรับรอบ พี ที โอ ได้ ไม่ มันไม่เหมือนกับไอ ตัว
มอเตอร์
ตัวไอเนี่ยที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ลูกกิ้ง
ลูกกิ้งใช่ครับใช่ใช่
<laughs> ลูกกิ้งลูกกิ้งไอ ที่เอาปุ๋ยลงอะเนาะ
ครับตัวนั้นจะเราจะเป็นระบบรุ่นจับ
อ๋อ
ตัวนี้เราใช้ พี ที โอ เลยพี่ งานด้วย พี ที โอ
โอ้ อย่างนี้ก็ปรับรอบได้ตามใจชอบเลย ลงน้อยลงเยอะ
ครับอ่าตรงนี้เราปรับปุ๋ยได้พี่ปรับปุ๋ยด้วยชุดนี้ ชุดนี้
อืม
ตั้งแต่ standard ยี่สิบห้าโลถึงเจ็ดสิบโล
เป็นเป็นชุด อ๋อ
อันนี้ปรับ
เราปรับได้ด้วยว่าจะให้ลง กี่ไร่กี่กี่กิโลต่อไร่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ต้อง
อันนี้เป็นของ เอ็ม พี ไอ นะครับ ของค่ายโชคทวีการเกษตรนะครับ นี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลย นี่นะครับ ใครสนใจยังไงก็ เข้าไป search ดูได้ตามเพจ มีเพจมีอะไร
มีครับผม
ต้องต้องมีอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ search เข้าไปเลยนะครับ โชคทวีการเกษตรนะครับ อยู่อำเภอ
โคกเจริญครับผม
โคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับผม เห็นเห็นบ่อยอยู่ในเพจ <laughs> วันนี้ไม่มีโอกาสได้มารีวิวแล้วครับผม มีอะไรแนะนำอีกครับ โอ้โห เห็นเยอะเลย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เครื่องพ่นยา
อ๋อ มีเครื่องพ่นยาด้วย นี่นะครับ เครื่องพ่นยา อันนี้เขาใช้ยังไงครับพี่
ตัวนี้ก็ พี ที โอ เหมือนกันเลยครับ
พี ที โอ เหมือนกัน กี่หัวครับเนี่ย
ตัวนี้เก้าหัวครับ
โอ้โห ดูดิ ยาว ยาวประมาณ โอ้โห หกเมตรได้มั้งเนี่ย ใช่ไหมครับ โอ้คือ ฉีดยาคุมอ้อยอย่างนี้เหรอครับ
ครับผมใช่ครับ
โอ้ อย่างนี้ก็สบายเลยครับ ชาวไร่ทุกวันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
สามร้อยสองร้อยครับ
อ๋อ มีถังใหญ่ถังน้อยถังเล็กด้วยโอ้โหสุดยอด
มีตั้งแต่พันลิตรขึ้นไปครับผม
โอ้ครับ แล้วตัวนั้นล่ะครับ
ตัวนั้นอ่าอาร์ทีครับผม
เอส อาร์ ที ซิก
ครับผม
พาชมหน่อยครับ พาชมหน่อย นี่ครับ วันนี้เรามาเยือนโชคทวีการเกษตรนะครับผม
นี่ห้าสิบถึง ห้าสิบแรงครับ
ห้าสิบถึงร้อยห้าสิบแรง แล้วปุ๋ยบรรจุได้เท่าไหร่ครับ
นี้อ่า สองกระสอบ
ประมาณสองกระสอบร้อยโล
อ่าสองกระสอบครึ่งครับสองสองกระสอบ
อ๋อนี่ครับสวยมากเลย โอ้สีสันโดดเด่นโดนใจ
นี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
ตัวใหม่ล่าสุดอ๋อ
ครับ
พี ที โอ เหมือนกันนี่
ครับผม
โอ้โหส่วนมากจะใช้ พี ที โอ ทั้งหมดเลย อันนี้เป็น เอส อาร์ ที ซิก นะครับของค่ายโชคทวีการเกษตรนะครับผม แล้วก็ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ระเบิดดานครับผม
โอ้โหทำไมมันใหญ่จังเนี่ย ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้โหกี่ขาเนี่ย
ใหม่ครับ
อะไรนะครับ
ออกมาใหม่ครับตัวนี้
ออกมาใหม่
ครับ
รุ่นใหม่ใช่ไหม
ครับผมคู่กับตัวนี้
อ๋อคู่กับตัวนี้
ตัวนี้มีแล้ว
โอ้โห ใหญ่มากตัวดูดูตัวบดดินข้างหลังดิ
ครับใช่ครับ เราก็ใช้ค้ำพี่
สอง สองก้อน อะไรนะครับ
ใช้ใช้ค้ำค้ำตัวนี้
อ๋อค้ำด้วยคล้ายๆเป็น stopper ด้วยเนาะ
ครับผมจิกจิกก้อน
ครับ stopper ด้วยจิกไปด้วยจิกก้อนดินที่มันก้อนใหญ่ๆขึ้นมา ประมาณนี้นะครับผม โอ้โหกี่ขาเนี่ยห้าขา ทำไมมันใหญ่ยังอะ
ตัวนี้ใช้กับรถเก้าสิบแรงขึ้นไปพี่
โอ้เก้าสิบแรงถึงร้อยห้าสิบแรงใช่ไหม รุ่นนี้มี safety ไหมครับเนี่ย
อ่ามี safety หน้าพี่ยกขาครับผม
อ๋อ safety ตัวนี้เหรอ
ครับผม
อ๋อถ้ามันขาดล่ะ
เปลี่ยนครับ
ขาด อืม
ตัวนี้เราเป็น safety แบบแตงเมนะพี่ พอขาดแล้วยืด safety ตัวเนี้ย
ครับครับ โอ้โห ดูเดี๋ยวลวดลายเขาออกแบบดีไซน์
เตรียมดินพี่ตัวเนี้ยเตรียมดิน
อะไรครับ
ตัวเนี้ยเตรียมดินครับ
เต็มดินก่อนปลูกใช่ไหมครับระเบิดดาน
ครับผมใช่ครับครับใช่
อ๋อครับ นี่ครับครั้งแรกนะครับผมได้เจอตัวจริงของโชคทวีการเกษตร ผมเคยเจอของจิตสมบูรณ์แล้วก็ ของค่ายนครสวรรค์จะติวไปแล้วนะครับ ก็ชอบค่ายไหนก็ศึกษาดูนะครับผมก็เป็นมาถ่ายให้เป็นเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ก็ชอบค่ายไหนก็จัดนะครับผมสวยๆทั้งนั้นขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับผม นี่ครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผม โชคทวีการเกษตรเขาตั้งอยู่ลพบุรีนะครับผม รูนงรูน็อตนี่โอ้โหปรับไว้ได้หลายองศามากเลยเนี่ยนี่ออกแบบได้ดี นะครับก็เครื่องพ่นยาก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ก็ แล้วแต่รถเรานะครับผม เราใช้งานตามรุ่นตามรถเรานะครับ อย่าให้มันลำบากรถเรา เนี่ยเครื่องฉีดยาก็อันเล็กก็มีอันใหญ่ก็มีนะครับผมสองร้อยลิตรร้อยลิตร อย่างเงี้ย อะไรนะครับ
ช่องไหนครับผมเริ่ม
ช่องเพทาย Channel ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ทั้งเพจทั้งเฟซเลยครับ
ครับผมเพไทยเนาะ
ครับ ครับเพทาย Channel ครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับผม โอ้โหสวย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 สดงดงามจริงๆ
ทนกันเด้ออีพ่ออีแม่นะครับ งานบุญงาน
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมโชคทวีการเกษตรนะครับ ว่าเขามีเครื่องมืออะไรกันบ้างเนาะ แล้วก็
แต่ว่าสามาสามี
เราก็จะ ไปดูเรื่อยๆครับไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าข้างในนะครับตอนนี้อยู่รอบนอกอยู่นะครับผม
ห่าวยันยวน
อ่ะโอเคนะครับผม
ยันยวน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ภรรยา